ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ห้องพี่ดรีมจะถูกระเบิดภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
แฟนคลับ Official
อืม อันนี้ทำตรงนั้นอย่างนี้ตรงนี้ทำไงวะไอ้ดิมเพื่อน
เออ
ตื่นเพื่อน
เอ้ย
ตื่นขี้เศร้า
โอ้ยกูเพิ่งทำงานเสร็จอะไรอีกเนี่ย
มาดูตรงนี้ดิ
ไอ้บอยมึงยังไม่เลิกใช้ยาอีกเหรอ
กูอุตส่าห์อดหลับอดนอน
ทำไมอะ
แล้วกูเพิ่งได้นอนเมื่อกี้
มาดูงานก่อนเพื่อนมันตรงนี้ทำถูกหรือเปล่าให้ต้องแก้ตรงไหนหรือเปล่า
โอ้ ย เออ
อ้าว
ไม่รู้อ่ะ
อย่าเด้อ
ก้าวดูให้หน่อยเดี๋ยวงานเป็นไงบ้างอ่ะ งานโฆษณา
ต้องแก้ตรงไหนหรือเปล่า
มึงมึงเป็นคนมึงเป็นคนที่นี่ไม่ใช่เหรอมึงก็ดูดี
โอ้ยเพื่อนกูเพิ่งได้หลับเองเนี่ยเมื่อคืนกูก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอยู่แต่ออฟฟิศเนี่ยอยากกลับไปนอนในห้องมากเลย
ว่าแต่ ว่าแต่แป๊บหนึ่งนะไอ้บอยมึงยังไม่เลิกใช้ยาอีกเหรอ
ใช่ทำไมอะ
กูเตือนไปหลายรอบแล้วนะบอยมันมีผลข้างเคียงด้วยแต่แค่เรายังหาผลลัพธ์มันไม่ได้ว่าผลข้างเคียงมันคืออะไร
เออเบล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 อ
นะ
อ้าว
เอ้า
นั่นไง
นั่นไง
เออ
เอ้ย
ฮัลโหลพี่บอยเป็นไรฮัลโหลเตือนก่อนเตือนก่อนเตือนก่อน
เฮ้ยบร
เนี่ย
Hey Hey my boy Hey my friend
เฮ้ ย
Are you okay?
กูพี่มึง
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย darling
เออกูเพื่อนมึง
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
Hey what's up man What's up bro?
โอ้ย
Hey yo my girlfriend yeah
Yeah
ไปนอนก่อนไหมไอ้บอย
yeah suck my dick no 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 no
นั่นน่ะนี่
no
ไม่ไหววะแม่งปวดหัว
ดู ดู ดูจากสภาพไอ้บอยไม่น่าไหวไปนอนพักไป
เดี๋ยว
ไปไปนอนพักก่อนไหม
เออไปนอนก่อนก็ได้ไปเป็นไงล่ะใช้ศักยภาพเยอะเกินไป
นอน
แต่เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรหรอกมันฮะ
มึง มึงปล่อยให้มันออกไปง่ายๆงานมันเพิ่งได้ทำไปสองนาทีเองกูเพิ่งได้นอนเนี่ยเมื่อกี้
มึงก็ไปนอนก่อนไป
มัน
ใจใจเย็นสิ
อืมโอเคพักผ่อน
ผม ที่ผมดูผมดูผมดูงานเมื่อกี้แล้ว
เออเออเออ
ไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
โอเคไม่เป็นไร
แต่มีบทลงโทษหลังที่ แก้อาการได้เสร็จโอเค
โอเคไม่เป็นไรงั้นก็ให้มันไปนอนซะ
ติ๊บอะไรเกิดวะ
เปล่าครับไม่มีอะไรท่าน
เปล่าครับไม่ได้มีอะไรฮะ
ไปนอนไป
น่ะ ก็ยังจะบิน
อ๋อยังจะบินอีกโอ้เด็กดื้อจริงๆมาตบตูดเลยเนี่ย
ยังยังเราต้องหาวิธีเอาศักยภาพออกจากตัวมาแล้วแหละ
ก็ทำก็ทำได้นะ
เออ
ก็ใช่แต่เราไม่ทำไง
ทำได้
เออเราไม่ได้ทำไงเราเราปล่อยให้เขาเหิมเกริมมาถึงขนาดนี้แล้ว
วันนี้ทำอะไรดีงานก็เสร็จหมดแล้วเหลือแต่งานในบอยช่างมันเถอะ
เออ
อัดเพลงไหม
ฮะ
อัดเพลงเหรอก็น่าสนใจดีนะ
อ่าได้อัดเพลงงั้นวันนี้เรามาอัดเพลงกันดีกว่าโอเคสามสองหนึ่งไม่เอาแล้วว่ะแม่งเอ้ย
เอ้าอะไรกัน
หมดไฟหมด passion น่ะมันหมด passion ในการทำเพลงแล้วไปดีกว่า
ใจเย็นดิพี่ดี
เออ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ
โมไม่หนุกเลย
มีไฟการทำเพลงแล้วไปลุยลุยลุยคิดออกแล้วว่าต้องทำอะไร
อ๋อโอโอเคมาเลย
โอ้แต่พอเข้าห้องนี้แล้วแม่งโอ้มึนตึบเลยว่ะโอ้โอ้
โอ้ย
มันต้องไปต้องการแบบว่าคาเฟอีนเข้าตัวอยากกินกาแฟอยากกินชานมอยากกิน
อยากได้กาแฟอะไรกันเหรอ
ใช่ร้าน
แน่นอน
ร้านชื่อร้านใหม่ชื่อร้านอะไรนะไทยอะไรนะ
ไทยไซคาเฟ
ใช่ไทยฟ่งใช่แล้ว
ไทยไซไอเวเลย
อ๋อไทยไซไทยไซฮะ
โอ้
อ่าเปล่าไม่มีอะไร
ไทยไซ ซึ่งมีชานมที่กูขายอยู่ในนั้นใช่แล้ว
ใช่
แล้วจะตามไอ้บอยไปไหม
อ่า
อาจอาจจะช่วยก็ได้นะ
เออมันอาจจะช่วยก็ได้ใช่แล้ว
เออกาแฟกาแฟใส่สารพิษเนี่ย
เฮ้ยอย่ามาจะปารากิกุยอะไรวะ
เออ
นานี่
เนี่ย เกิดอะไรขึ้นบอยเอาห้องนี้ไม่มีใครอยู่บอย
ออกออก ออกออกออกเปิดประตู
โอ้ย
เปิดออกดู
นั่นนี่
เฮ้ย
เอ้ยอุ้ยตัวตัวเชี่ยตัวตัวตัวอะไรยะ
นานี่
ตัวโอ้แต่บักกะกะ
เฮ้ย
ออกออกมาก่อนใส่ไอ้ผลข้างเคียงมันตื่นแล้ว
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่ง
เอาไปยังไงเอายังไงเอางี้เอาคือยังคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยววิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ห้องแลบห้องแลบไหมมา
ห้องห้องแลบเอาเอางี้นัดเอาเก้าเก้า
อุ้ย
อุ้ย
เก้า
อ่ะ
มึงอยู่ไหนมาคุยกับกูก่อน นัดรอไปก่อน
เดี๋ยว
กูหายตัวอยู่
เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้
เก้าเก้า
มาเนี่ย
มึงเก้ามึงมีศักยภาพใช่ไหมเก้าไอ้ teleport อะ เก้า
อ่ะมีอยู่
เออมึงรีบไปห้องแลบรีบไปห้องแลบแล้วไปทำห้องขังแล้วก็ไป teleport มันตรงนั้นไปเร็วด่วนอยู่กูไปดูไอ้บอยให้ ไปรอมันให้
เออ
ไปไหนแล้วอะฝนตกอีก นัด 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 อยู่ไหนวะ ไปไหนวะ
พี่ดิม
ฮะ
พี่ดิม
อยู่ไหนพี่อยู่ที่เดิม
หน้าสตูหน้าสตู
หน้าสตูกำลังไปไปสักไก่เลยแม่งเอ้ยอยู่ไหนวะ ไหน ไหนวะ นัด
สนามบอล
เสร็จละ มาแล้ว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 อ้าว จะมันมันไปอยู่สภาพนั้นนะ
อ่ามัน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 เป็นผลข้างเคียงของสารอ่ะพอดี เหมือนเหมือนเหมือนเป็นผลข้างเคียงของสารแล้วพอดีบินเพิ่มอีกก็ นั่นแหละ
อืมศักยภาพของเองคือเวลากลางวัน หมัดเองจะหนักไม่ใช่เหรอ
no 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 no
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มี no no no
เองคงไม่ใช้ศักยภาพโอเคเรียบร้อย งั้นก็ลืมลืมลืมเมื่อกี้ไปถึงพี่จะรู้ว่าเองจะต่อยมันแต่ก็ช่างมันเถอะไป
โอเค ไม่ใครต่อยไม่มีผมไม่ทำร้ายหรอกเออ
อื มงั้นช่างมันเถอะ
ผมไม่ทำร้ายพี่หรอก
ในเมื่อก้าวมัน teleport ไปให้แล้วเราไปกันดีกว่าไปทางไหนวะเนี่ยอ๋อทางนี้ลืมแล้วศัตรูตัวเอง
ทางนี้ก็ได้
เราต้องรีบไปให้ไวที่สุด เราเอา เราต้องคิดสารให้มันบอยมันหายจากไอ้ที่มันบ้ามันเขาเรียกว่าอะไรยังไม่รู้เลยอ่ะมันต้อง
มันไม่ยากหรอกก็แค่สลับค่าสารอาจจะช่วยก็ได้นะ
ไม่มันใช้ผลข้างเคียงเยอะอ่ะมันเอ้ยไม่ไม่ใช่ใช้ผลข้างเคียงมันใช้พลังเยอะเกินไปเว้ย
เออนั่นแหละแต่
มันเลยมีผลข้างเคียง
ไป
นั่นนั่น
โอ้
นั่น
ไม่ปล่อยเว้ย
นั่นบ้าเป็นหมาแล้ว
ไปฉันออกไป
โอเค
ไม่ปล่อย
เอาไงดีวะเราต้องใช้ยาอะไรสักอย่างแล้วแหละ
พี่ยังจำยาที่พี่ใช้ทำยาโตได้ปะ
อืม
เออยานั้นมันน่าใช้กับไอ้นี่ได้นะ
มัน เอานี่ไง
คิดว่า
โอเค
โอ้
ปล่อยไปก็บันไล
ขังมันได้ละ ไอ้เก้าพอวิจัยได้ไหมว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะกูทำยาเสร็จแล้ว
เฮ้ยเร็วจริงๆของ
ไม่มันมันคือมันคือไวรัสใช่ไหม
อ่าผลข้างเคียงของยามันนั่นแหละกูบอกแล้ว
เจ้าพวกมนุษย์โอหัง
เอาเลย
โอหังอะไรกำหมัดแล้วนะ
เอาเลยเก้าเอาเลย หนักหนักนั่นแหละ เออเออ
โอ้
อุจปะไก่
ไม่พี่บอยไม่
ไม่
ไม่
มาอ่ะ
ไปไปกินกาแฟกันระหว่างรอยาออกฤทธิ์
ไป มามาคงอีกนานนะเนาะ ไปกันเถอะ
น่าใช้เวลานะ
เติม
เอาเฮ้ย
เอ้าทำปกติแล้วดิ
นายหายแล้วเหรอ
ฮะ
ฮะงง
Hey you
เฮ้ย what's up bro
are you okay
อะไรวะ
<laughs> Are you okay
ซักไม่เออไม่พูดดีกว่า
เออใจเย็น
ฮะ เอ้าเมื่อกี้
เออเออ
กูนอนอยู่บนห้องไม่ใช่เหรอ
อ่า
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 โอเคเป็นผลข้างเคียงของ
สารนี้
ยาจริง
ปีกด้านหลังพี่
อะไรวะ
เป็นผลข้างเคียงของปีกด้านหลังพี่
ของพลังมึง
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ เอ้าหายปวดหัวแล้วเอ้า
เอ้ย หยุดบินก่อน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 
หยุดหยุดหยุดเด็ดขาด
เอาไม่เป็นไรแล้วเนี่ย
หยุดหยุดก่อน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 
อ่า คือมึงมึงมึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยไงคือพวกกูเกือบชิบหายไงมึงเข้าใจไหม
ใช่
หาย
คือ
หายเลย
ผลข้างเคียงของศักยภาพมึงก็คือว่ามึงจะทำลายคนอื่นนี่ไง มึงจะควบคุมตัวเองไม่ได้
เออแล้วคลั่งอ่ะ
ใช่แล้วมึงก็จะคลั่ง
อ่า
บ้าอะไรล่ะ
แล้วร้อนเป็น
นั่นแหละ
ร้อนเป็นกูอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
นั่นแหละ
อ่า
แล้วมึงไปดูกล้องวงจรปิดได้ ว่ามึง
อ่า
ไล่ฆ่าพวกกู
บอยกูถ่ายคลิปไว้อยู่
นั่นแหละ
อะไรวะ
อ่าเดี๋ยวนะหาโทรศัพท์แป๊บนึงโทรศัพท์กูอยู่
ถ้าเอาไปลงยูทูบ ไอ้บอยมันจะดราม่าป่าวะ
เฮ้ย
ดราม่าอะไร
ดราม่า
ดราม่า
เอ้ามันจะโดนดราม่าป่าวะ
ดราม่าดิ สารที่เราสารที่เราขายไปมัน
เดี๋ยวศัตรูก็โดนปิดไหลบ้า
เออเนาะแต่มันก็ดังเลยนะเว้ย
เออ เดี๋ยวเขาก็รู้ดิเราทำการทดลองลับอ่ะ
แต่มันดังเลยนะเว้ยคิดดีๆดิ
เออดังแต่
ตั้งชื่อคลิปเพื่อนคลั่งเพราะสารเคมีเออน่าคิดเว้ย
ดังแต่เรา กูว่า กูว่า
บ้าบอ
ทำดีไหม
โดนตำรวจลุมลุมถล่มแน่ๆ
ข้างอะไรวะ
อ่ะบอยอ่ะ
เขียวชาเขียวแล้วเนี่ยอะไร
นี่ คลิปที่มึงทำร้าย
yes
ไอ้ก้าวแบตหมด
โอ้
อ่ะ
นี่
โอ้ไปกินชาเขียวดีกว่า
ก้าวมึงเอาเข้าแฟลชได มันไม่ฟังเลยเลยอ่ะอุ้ย
ซาเตซาเตซาเต
เอางี้ไหมพวกเราสามคน เราใช้ เราควรใช้ผลข้างเคียงไปทำมันมันจะได้รู้สึกบ้างเป็นยังไง ผลข้างเคียงเราอาจจะหนักกว่ามันก็ได้นะเว้ยอาจจะพังทำอะไรประเทศอากาศจะกลายเป็นกอซิลล่าก็ได้นะเว้ย
อ่า อ่านัดถ้าถ้ากูกำลังคิดอยู่ว่าถ้าไอ้นัดมันโดนสารข้างเคียงมันจะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
อื
เอง
ม
อืม
อยากอยากผมเป็นซาตานล่ะอยากผมเป็นซาตาน
อืม
no no
อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอ
no
อยากผมเป็นซาตานล่ะ
อันนั้นไม่เกี่ยว
อ่า
อันนั้นยิ่งกว่าผลข้างเคียงอีกนะ
อ่า อันนั้นอันนั้นไม่ใช่สตาร์ทอันนั้นมันจะทำให้ศัตรูพวกกูมันหายไปหมดเลย
แค่นี้ไง
เอาง่ายๆบ่อบ่อ
ถ้าถ้าพี่บอมอยากโดนซาตานแล้วก็ก็พยายามอย่าบินเยอะมากนะไม่งั้นผมจะฉีกปีกด้านหลังพี่ทิ้งอย่าง
โอ้โหเหมือน
เฮ้ยแต่ลืมบอกนะตั้งแต่เราทำการทดลองมาที่เราทำกับตัวเราเองอะ
ช้า
เราเก็บไว้เป็นความลับนะเว้ย
ๆก็ใช่ไงมันไม่มีใครรู้
ลืมบอกได้ไปบอกใครยังเนี่ยว่าพวกมึงมีศักยภาพอะไรกันบ้าง
no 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 no
ก็ดีแล้ว
No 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 no
ก็ดีแล้ว
ไม่มีไม่มี no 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 no
ไหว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 
ถ้ามันเผยออกไปเนี่ย แลบเราเจ๊งแน่นอน แล้วมันจะลามไปยันศัตรูเรา
ก็ใช่ไม่ใช่แค่แลบสตูเรา
ใช่แล้ว
จะจะอยู่ได้ไม่นานเพราะก้อนเงินหลักของเรานั้นหายไป
ใช่แล้วแต่ตอนนี้
ลาย
เวลี่เวลี่ของหิวข้าวแต่ยังไม่หิวน้ำเ
เอวค่ะ
ชาเขียวชาเขียว
พราะฉะนั้น ไม่กูหิวข้าวกูอยากกินหมูหวานสับไข่ดาวหรือหมูหวานสับน้ำมันหอยไข่ดาวมากตอนนี้ของโปรดกูเลย
เอาซะหิวเลยเชียว
มันมันจะมีขายหรือเปล่านะมันจะมี
เก้าไงอ้าวหายไปละไอ้มันชอบหายตลอดเลย
ไม่แต่อย่าลืมสิของที่เราเตรียมมามันก็ไม่ได้มีไว้ทำของอย่างนั้นเสมอไปมันก็มีของที่จำกัดเหมือนกัน
เดี๋ยวนะแล้ววันนี้ไม่เปิดร้านเหรอ
อ่าก็หิวไม่ใช่เรายังไม่หิวน้ำ
อืม
อ้าวซูชิ
เดี๋ยวมันเป็นของดองเมื่อคืนจำได้กูมารับลูกค้า
กิน โอเคนั้นเราออก
โอ้โห เอาเอาเอา
เอาออก
กินอย่างอื่นอ่ะไอ้ก้าเจ้าของร้านไปไหนวะ
แน่
เอามาแล้ว
นี่ไงมา
เดี๋ยวนี้
หมูหวานสับน้ำมันหอยไข่ดาวกูพูดถูกป่าวะหมูสับหวาน
มีก็ที่
หมูหวานสับน้ำมันหอยไข่ดาว
มีมีซะที่ไหนล่ะ
เฮ้ยของในตำนานเลยนั่นน่ะ
ของในตำนานแต่มัน กรรมวิธีมันก็อาจจะซับซ้อน
เอาโอมากาเสะก็ได้
โอมากาเซ
เยี่ย
โอมากาเสะใช่ไหมรอสักครู่
ซาซิมิ
ขอแบบเมเมนูหนึ่งหมื่นบาทอ่ะ
ซาซิมิกี่ชิ้นครับ อ่าหนึ่งหมื่นบาทเหรอ
กูพูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีตังค์ทำกำไรค่าสตูใจเย็นเอาถูกๆพอ
หนึ่ง หนึ่งบาทหนึ่งหนึ่งพันบาทหนึ่งล้านบาท เอาเมนูเอาเมนูแบบหนึ่งบาทหนึ่งพันบาทหนึ่งล้านบาทอ่ะ
อ่า อืม
ฮะ
อืม
ใจเย็นอันนั้นเลิกทำไปแล้ว
หนึ่งล้านบาทเดียวหนึ่งล้านบาทเดียวหนึ่งล้านบาทเดียว
งำ
จะจะเอาอะไรมาซื้อ
งำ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 